ก็สิมาถามกล่าวประวัติ แต่ต้นแต่แรกจากคุณพระทั้งสามพระองค์นั่นล่ะ ดีใจบ่ โอ้ย ค่อยมาดีใจเถอะเนาะ โอ้ยก็ดีใจหลายเด้อคุ้มครองบ้านเมืองก็แม่นตัวข่อยนี่ล่ะ ถือใจอยู่ลูกหลานเด้อ จั่งใดก็ขอให้ลูกหลานทุกๆคน สมนึกปรารถนา ให้มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองเด้อ ในหน้าที่การงานลูกพัฒนาบ้านเมืองเด้อดีใจ
งานไหมนี่นายอำเภอก็สิพาจัดสิเฮ็ดพา
เออ อืม เออดีเฮ็ดให้ดีๆเฮ็ดถูกๆเออ
ฟ้อนพารำ จั่งใดก็คุณพ่อเบิ่งให้ลูกให้หลาน
พวกเจ้าเฮ็ดดีเท่าใดก็บ้านเมืองก็เจริญพวกเจ้าก็เจริญเด้อลูกหลานพี่น้องทุกๆคนเด้อ
ตอนนี้เราขายผ้าผืนเท่าไหร่ครับ ครับ มันอย่างเช่น ตอนนี้ครับลายข้าวหลาม ก็จะเป็นข้าวหลามกลมเก้าทั้งหมด หมดทั้งผืน ครับ ที่มันเพิ่มสามารถเพิ่มมูลค่าของผ้าไหมได้ แล้วก็จะเป็นส่วนข้างหน้า จัดเก็บผ้าไหมทั้งลายโบราณแล้วก็ลายประยุกต์รวมกันไว้ที่นี่ จะมีทั้งหมดในนี้398 ผืน ส่วนใหญ่เลยก็จะเป็นผ้าที่มาจากโครงการของสมเด็จพระพันปีหลวง นะครับ แล้วก็ เป็นของโครงการใจกล้าที่มาสนับสนุนเงินทุน แล้วก็เป็นชาวบ้านบริจาคครับ ลายผ้าที่โดดเด่นเลยในห้องนี้ก็จะเป็นลายประจำอำเภอชนบทที่มีอยู่ก็คือลาย จี้เพชร ลายขอพระเทพครับ แล้วก็ลายนาคเชิงเทียน
นี้เลยนะคะ จะเป็นลานหินก็คือเป็นปรากฏการณ์ของ sun crack ก็คือลานหินเนี่ยร้อนๆเนี่ยแล้วก็มีเม็ดฝนลงมากระแทกมันก็จะเป็นปุ่มๆเนี่ยก็จะเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติทางธรณีอีกจุดหนึ่งก็คือเป็นวิวซึ่งในพื้นที่ของชนบทเนี่ยจุดเนี้ยก็จะสูงที่สุดก็คือ 230 เมตรจากระดับน้ำทะเลแล้วก็คือมันเป็นจุดที่เราสามารถมองไกลๆมองกว้างๆแล้วเราจะรู้สึกสบายใจ